ทุนเยอะอยากเข้าห้องที่ดีที่สุดคือห้องซุปเปอร์ VIP ก็บูชาเหรียญราคาเริ่มต้นที่999 บาทได้เข้าห้องที่ดีที่สุดโอเคนะครับตอนนี้มีอะไรไปถามแอดมินใน LINE แอดที่ปักหมุดได้เลยนะครับโอเคอ่ะรอเพื่อนๆสัก 20,000 คนวันนี้ตอนนี้ 9,000 แล้วอยากให้คนถึงเร็วฝากแชร์ครับผมแชร์จนวินแล้วเมื่อกี้ สวัสดีคนดู 9,900 อ่ะจะหมื่นแล้วอ่ะรู้ในถึงหมื่นเร็ว แชร์ช่วยหน่อย อันนี้เป็นกำไรปู่อื้อลือนะครับของพระอาจารย์เด่น นะครับท่านมอบให้ วันที่อ่ะขอแจ้งก่อนเลยแล้วกันที่กาฬสินธุ์หนาวไหมหนาวมากผมเป็นไข้นะวันนี้ต้องบอกตามตรงว่าวันนี้เป็นหวัดเป็นไข้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยตอนนี้ยังตัวลุมๆยังไม่กินยาเลยแต่ว่า จริงๆถ้าไม่มีไลฟ์สดผมไม่มาไลฟ์นะผมเหนื่อยผมไม่สบายแต่ว่าเนื่องด้วย คนรอเยอะก็เลยมาไลฟ์สวัสดีคนดู 10,000 คนแล้วครับกราบขอบพระคุณครับ คนรอเยอะก็เลยได้มาไลฟ์นะครับก็อย่างนี้ อาจารย์ขอแจ้งข่าวบวงสรวงก่อนนะครับวันที่2มกรา นะครับปี 2565นี่คือปีใหม่เนี่ย2มกรานะครับที่ตำหนักปู่ใหญ่จะจัดงานบวงสรวงครั้งแรก ตั้งแต่สร้างตำหนักมา3ปีเป็นครั้งแรก ที่ปู่สำเร็จแล้วยังไม่เคยบวงเพราะว่าติดโควิดใครอยากมาร่วมงานนะครับงานเริ่ม 10 โมงเช้านะครับ10 โมงเช้าก็คือหรือ 10 นาฬิกานั่นแหละอันบ้านเขาเอิ้น4 โมงเช้าย้ำมือเช้านะครับบ้านเขาเอิ้นย้ำมือเช้านั่นนะครับเด้อ2 มกรานะครับเมมไว้เลยใครมีโชคกับปู่อยากมาร่วมบุญในงานก็จะมีโรงทานนะครับมีพิธีนิดๆหน่อยๆนะครับก็แค่เป็นงานบวงสรวงนะครับใครอยากมาร่วมก็มาร่วมได้นะครับผมเนาะแล้วก็แจ้งข่าวอีกทีนึงโอ้ไข้ขึ้นครับตอนนี้ ไม่รู้จะไลฟ์สดจนจบไหมใครรอขอเข้ามากำรอเลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า กลัวไม่ไหวมากเลยนะครับ ตาแดงแล้วผมกลัวไม่ไหวมากตอนนี้รู้สึกจะอ้วก จะอ้วก เป็นไข้หวัดนี่มันปวดหัวมากปวดหัวแล้วเนี่ยดูเสียง190 ดวงขอบคุณดาวนะครับ วันที่29นะครับเดือนนี้แหละเดือนธันวาเจอกันที่บึงกาฬ ที่วังรัตนาพรปู่อื้อลือนะครับวังเก่านะวังรัตนาพรปู่อื้อลือนะครับช่วง 10 โมงเช้าอาจารย์ไปถึงที่นั่นวังรัตนาพรปู่อื้อลือนะครับผมใครอยู่บึงกาฬใครอยู่แถวนั้นไปเจออาจารย์ได้ที่วังรัตนาพรปู่อื้อลือวันที่ 29 เดือนธันวานี้นะครับเป็นพิธีบวงสรวงอาจารย์จะไปตอนหนาเนี่ยมือเสาร์ 10 โมงเช้าก็คือ 4 โมงเช้าบ้านเฮาแหละจะไปถึงนั่นนะครับ FC ใครอยากไปร่วมบุญอยากไปถ่ายรูปอยากไป กราบไหว้ขอพรก็ไปเจออาจารย์ที่นั่นนะครับ29ที่บึงกาฬ บึงโขงหลงบ่ ที่วังรัตนาพรนะปูอือลือไหมนะศาลเก่านะไม่ใช่ศาลใหม่นะครับ เรือนะตรงนั้นนะไปจอดได้เลยนะครับ ปีใหม่โรงงานโหศิลปินมากมายอันนั้นก็ใครอยากไปร่วมก็ไปนะ <laughs> แต่ว่าวันที่2เนี่ย2 มกรา จัดอยู่นี่ตำหนักปู่ใหญ่อน็อต29เนี่ยอยู่บึงกาฬอยู่วังรัตนาพรอยู่ปู่อื้อลือนะครับเจอกันนะ FC อยู่วังเก่านะวังเก่านะครับไปเจออาจารย์ได้4 โมงเช้าแต่ว่า2 มกรานี่กับ4 โมงคือกันอยู่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตผู้ใดสิมาบวงสรวงกับอาจารย์น็อตก็เดินทางมาครับ อ่ะวันนี้ใครอยากถูกหวยอาจารย์มีเคสแนะนำเลยโอ้โหดาว214ดวงขอบคุณครับ